เรามาดูที่ moon phase เรามาดูที่แผ่นที่ตัดเป็น8ส่วน ดูนะคะที่มืดทั้งแผ่นเลยอ่ะหยิบแผ่นนี้ขึ้นมา ก็คือว่า เวลาที่ นะ เวลาที่โลกดวงอาทิตย์ดวงจันทร์เรียงตัวกันเนี่ยก็คือว่า ถ้าดวงจันทร์มันตรงกับดวงอาทิตย์ใช่ไหมคะ เราจะเห็นเฉพาะด้านหลังของดวงจันทร์อย่างเงี้ยหมายความว่าก็คือเราจะเห็นแต่ฝั่งที่มันมืดใช่ไหม ก็คือเราจะคิดเราจะให้ว่าตำแหน่งของดวงจันทร์คือเดือนมืดมันอยู่ตรงกับดวงอาทิตย์เพราะฉะนั้นเราก็แปะแผ่นนิวอะค่ะทับดวงอาทิตย์ลงไป แผ่นที่มันมืดที่สุดนะคะที่เขียนว่านิว ปิดทับดวงอาทิตย์ บอกแล้วไม่ต้องวาดสวยก็ได้นะคะน้องพระอาทิตย์ สวยก็ได้
ใครมีกาวบ้างฮะ
จะได้รู้ไงว่าตรงนี้ดวงอาทิตย์
ดวงอาทิตย์เขียนว่าหินเหล็กไฟนะ